สวัสดีเจ้า วันนี้แกงหอยปังค่ะ ใครไม่มีเมนูอาหาร อยากลองชิมอาหารหอยปัง แกงแค แกงข้าวคั่ว แกงอาหารเหนือแบบนี้ เรามาทำตามวิธีกับคุณพรได้เลยในช่องทางนี้เลยนะคะทุกคน มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
มาแล้วจ้า สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้คุณพลมาแกงหอยปังค่ะ วันนี้หอยปัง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 นะ อร่อยเลิศเลย วันนี้เราจะแกงใส่น้ำปูนะคะ อาหารเหนือค่ะ แกงหอยปังค่ะทุกคน เดี๋ยวอันดับแรกเราจะหอยปังไปลวกน้ำ ลวกน้ำร้อนให้หอยออกมาเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วเราหั่นกันนะคะ เราจะเอาข้างเนื้อข้างในหอยเท่านั้น คั่วหอยปังใส่ชะอมค่ะ วันนี้เราใช้1ชะอมนะคะ แล้วก็ มะเขือพวงมะเขือเปราะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะค้ำดำไปนะคะ แล้วก็ ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วค่ะ ใช้เป็นข้าวคั่วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือข่าอ่อน หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ น้ำพริกแกงเมืองค่ะ น้ำพริกแกงเมือง น้ำพริกแกงเมืองเราใส่พริกแห้งแดงจินดากระเทียม แล้วก็เกลือผงปรุงรสเห็ดหอม เท่านั้นเองไม่ยากเลยเนาะกะปิค่ะ อย่าลืมนะกะปิเคยนะคะ เรามาเริ่มลวกหอยกันได้แล้ว ชักช้าอยู่ใยนะคะ ช้าแล้วสายแล้วนะคะ เรามาหันกล้องมาทางนี้เลยนะ อันดับแรกแล้วก็หอยไปลวกก่อนนะคะ ก็หอยใส่ได้เลยค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปแช่สักหนึ่งหัว เพื่อความหอมนะคะ เราใส่เกลือนิดนึง โรยเกลือนิดนึง เข้าไป เราจะลวกหอยแบบนี้นะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ อบไว้ เห็นไหมหน้ามันหลุดแล้วอย่างนี้เราออกมาเลย อย่างนี้เราก็ออกมาเลย ออกมาเลย เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ได้ บางคนเขาจะกินจิ้มน้ำพริกได้เลยนะ นี่คุณพร เดี๋ยวเราจะมาแกะเอาดึงเอาเนื้อข้างในมาแล้วเราต้องจิ้มอย่างนี้ออก เห็นชัดไหมเนี่ย จับไม่ค่อยได้มันลื่นมันร้อน เนี่ยดึงออกมาอย่างนี้ค่ะทุกคน ดึงออกมาอย่างนี้เลยล่ะแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะมาก็เป็นหน้าตาออกมาประมาณนี้เลย ตอนนี้คุณพรก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เราใส่ตะไคร้ลงไปได้เลยค่ะ ใช่น้ำแกงเริ่มเดือดเราใส่พริกที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ1ช้อนใหญ่ๆแล้วน้ำเดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้วค่ะ มะเขือพวงมะเขือเปราะลงไปพริก ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ข่าอ่อนค่ะ นี่เราจะใส่หัวแขวนเด้อ เคยรู้จักไหมว่าแขวน ผักเราเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่หอยลงไปได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ยากเนาะ ทำง่ายๆ เดี๋ยวใส่น้ำปลาก่อน ใส่น้ำปลาเพื่อปรุงรสค่ะ วันนี้เราใส่น้ำปลาลงไป1ช้อน เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ใส่หอยลงไปได้เลยค่ะ ใช้เป็นหอยปังที่คุณพรตัดหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นใส่ลงเรียบร้อยแล้วหอยของเรานะคะ ใส่หอยลงไปแล้วรอหอยสุกสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่ผักลงไปได้เลย ชิมก่อน อร่อยเลิศละ เอา อย่าใส่ไว้ อย่าใส่นาน เดี๋ยวหอยมันจะกินไม่ได้ มันจะเหนียว ใส่ชะอมลงไปได้เลยค่ะ ใส่ชะอมลงไป แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปได้เลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วเลยนะคะ หอมมากเลย ว้าว แล้วก็ใส่มะแขว่นค่ะ ใส่มะแขว่นลงไปได้เลยค่ะ มะแขว่นค่ะ หิวหิว ใส่มะแขว่นเลย ขอบคุณค่ะ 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 หิวใช่ไหม พากันหิวข้าวแล้ว มา ตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลย ดำๆ แบบนี้ใส่เข้าไปเลยนะคะ ดำๆ แบบนี้อร่อยนะคะ บอกก่อนว่าอร่อยเลิศเลย น้ำปูค่ะ น้ำปู เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้ว ใส่ครบทุกอย่างแล้ว น่ากินมากเลย ไม่ใช่น่ากินแล้วอร่อยเลยล่ะ เดี๋ยวต้องตักให้ยั่วๆ ก่อน ให้ดูก่อน ว้าว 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 น่ากินไหมเอ่ย นะคะ นี่เราใส่ต้นหอมผักชีโรยหน้าลงไปนะคะ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหอยปังนะคะทุกคน อาหารเหนือ อาหารอร่อยๆ แบบนี้ค่ะ ใส่ทั้งน้ำปู ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ผักรวมต่างๆ ที่เราตามชอบได้เลยนะคะ ขอบคุณในการรับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ให้คุณพรด้วยนะคะ สวัสดีเจ้า ขอบพระคุณค่ะ